ครับ
สวัสดีค่ะเสี่ยจวน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มาแล้วค่ะ
ผม
เสี่ยจวนมาแล้วค่ะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่18เนาะ
18 มกราคม 64ค่ะท่านผู้ชม
เออ ครับผม
ครับ
หลัง เลขออก ผ่านไปมื้อหนึง
ครับ
มาพ้อเพิ่นอีกแล้วบังเอิญครับ มาตามข่าวเพิ่นเพิ่นมีโชคมีหมานบ่คือเพิ่นจังไดเนาะเสี่ยเอ้ย
ครับ
เว้า FC ฟังหน่อยเนาะครับผมเอา
เออ สวัสดีครับ
ค่
ครับ
FC
ะ
ผม
ครับผมครับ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  เลขผมน่ะ ที่ผมซื้อไปเนาะผมมั่นใจรักเจ็ดรักแปดวันหนึ่งไข่เป็ดไข่ไก่
ค่ะ
ผมวิ่งเจ็ดวิ่งแปด ตัวละแสนบาท
อื
วิ่ง7กับ 8นี่บ่ค่ะเสี่ยตัว
ม
ครับ
ละแสนนะท่านผู้ชม
เออ ผมมักที่สุดคือ07เนาะ
ครับผม
07 97นั่นน่ะ
อืม
วันว่าไข่เป็ดไข่ไก่ล่ะเดี๋ยวผมไปตี เจ็ดหลายโพดกับแปดหลายโพดเขาวิ่งแต่บน ก็เลยบ่ถือดอก
ครับผม
เออตัวนี้บ่ถือดอกที่ว่า
อืม
เลขผมที่แรกอะนะผมก็ฝันว่าแมวมันบินหนีเนาะไก่กับเป็ดน่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่ามือไปลูบนับเบิ่งจังซี่นะ
นับ
อืม
ว่าได้เออนับเบิ่งใครนับเออธรรมดา
เบิ่งใคร
มันออกแล้วจังว่ามาเว้าเนาะว่า
อืม
เออหาเก้าหาหาเก้าก็ได้มันบ่ไข่ไก่เฮามือไปลูบเป็นหานิ้วมือหานิ้วจังซี่น่ะ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
เออผมมันบ่มักตัวนี้
อืม
ก็ ขาดทุนล่ะเว้าซะบังแล้วซะ
ครับผม
ซื้อเลขว่าได้ขาดทุนครับ
อืม
ผมเมิดหลายเลยเมิดหลายอีหลีครับ
ครับผม
เออเมิดหลายขาดทุนหลายอยู่
ครับ
ขาดทุนเป็นแสนนู่นล่ะ
โอ้
อืม
กระถือกอยู่แต่ว่า มันบ่ได้ตัวมัก
โอ
ครับผม
เออผ้
ค่ะ
เออ
มไล่ลักเจ็ด
ครับ
ลักแปดแล้วก็วิ่งเจ็ดวิ่งแปด
ครับผม
เออแล้วผมเรียกว่าไก่มันก็ ผมก็เลยเอาของขวัญกระส่งมื้อนั้นเนาะเพิ่นส่งอยู่นี่
ส่งอยู่หอปูชีพเขา
เออก็มักนำเพิ่นอยู่เพิ่นว่า65
อืม
65 65คือจังซี่นะ
ครับผม
เออหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันผมเลยเอาไว้ซื่อๆไม่นั้นผมก็บ่ถือดอก
โอ
ครับผม
เออไม่นั้นผมก็บ่ถือดอก
้ค่ะ
เออเพราะว่าเลขผมก็มีเก้ามีเก้ามีเจ็ดมีแปดที่ผมเว้ามันว่า
มีไก่
ครับผม
7890อ่ะที่ผมเว้ามานั่น
อืมครับผม
ค่ะ
เออผมเลยเอามาจับมาใส่อันว่ามันตัวหนักซะ เราเอาตัวหนักก็คือ97กับ07ผมได้หลายเรื่องสินะครับ
อืมคือเน้นตัวนี้เนาะ
ครับผมเน้นตัวนี้เออ
เรียกความฝันเพิ่น แต่ถิ่มความฝันตัวเพิ่นว่าเนาะอืม
เออก็ยังว่า
อืมครับผม
นั่นล่ะ FC เป็นจังไดน้อ FC ได้บ่น้อหมานบ่น้อฮะเนี่ย
<laughs> อืม
ผมก็อยากให้ถือคือหยังเนี่ยว่านึงผมอยากให้คนถือคือหยังเนี่ย
ครับผม
เออมันก็บ่เป็นจังบุญซะ
ครับ
งวดนี้ก็บ่ได้ได้เลขดอกจ้ามาพ้อเพิ่นซื่อๆได้เว้าให้ FC ฟัง
ครับผมอืม
เดี๋ยวหาตัวมาแก้ตัวใหม่อยู่
ว้าฟันดีๆก่อนเตี้ย
ฝันดีๆเออ
วันนี้เดี๋ยวใหญ่ FC ได้จักเทื่อหนึ่งจังซี่นะครับ
อืม อืมครับผมบ่เป็นหยังมันธรรมดาละ
วันการเสี่ยงโชคเนาะผมก็ถือมาหลายงวดแล้วจังซี่นะเพราะว่าเราให้ระวังไว้เด้องวดผมเว้ามันบ่
อืม ครับผม
เพราะว่า มันเลยบ่มาอีหลีจังซี่7กับ8บ่มาถ้ามาตัวใดตัวหนึงเนี่ยผมได้กำไรครับ
เนาะ
โอ
ครับผมแมน้ วิ่งอยู่แล้ว
ถ้ามาตัวใดตัวหนึงผมได้กำไรนะผมวิ่งบน7กับ8ตัวละแสน
อื
อืม
ม
ผมหมด400,000กว่านะครับ
ครับผมโอ้เอาเอาบ่เป็นหยัง
ก็ถือแค่300,000มันก็บ่ได้ทุนดอกขาดทุนอยู่แสนกว่าบาท
อืม
อื ม
แล้วออกตัวหนักผมเนี่ย907น่ะ 10,000 บาทเลข3ตัวครับหมื่นคูณหมื่น
อื ม
5 ล้านนะผมถือแล้วมันถือ
อืมคันมันมานี่ติเสีย
ครับถามว่ามา ติด7กับ8ผมได้หลายเลยล่ะมันบ่ว่ามันหนี
อืม
มันหนีเฮาไปจังซั่นเนาะมันก็เป็นจังซั่น
<laughs>
ก็ยังให้ FC เพิ่นได้มันคือหยังเนี่ยโอ้ยผมนี่ตรวจเพิ่นหลาย
ครับผม
ผมอยากให้เพิ่นได้อีหลีครับด้วยใจจริงของผมอยากให้ FC ได้อีหลี
อืม
ผมก็ว่ามันฝัน เห็นเป็ดเห็นไก่เพราะก็สิมีเก้ามีแปดมีเจ็ดเป็นบ่
อืม
เป็นว่าไข่มันเจ็ดหน่วยจังซี่นะเพราะเอามือไปลูบเบิ่งแม่มันบินหนีบ่ผมไปเอามือไปนับเบิ่งจังซี่นะ
ครับผม ครับผม
หาแล้วคนก็ว่ามันสิเป็น85 95 75ก็เว้ามาอยู่หาแล้วคนก็ได้
อ่าเออมีครับคอมเมนต์มีอยู่
มีคอมเมนต์มีอยู่ครับ
เออมีคอมเมนต์มีอยู่ครับ
ครับ ผมมันบ่มักตัวนี้ซะ
ครับผม
ถ้าผมบ่มามื้อนั้น มือปู่เพิ่นบอก6565นะ
อ่า
ผมเลยเอาวะ เอาใส่75 85 95กูก็น่านะ
โอ
อืม
จัง้ซี่นะ ถ้าออก75 85ผมได้หลายเลยครับ
อืม
มันออก95ซื่อๆมันแปลกไปซื่อๆ
<laughs> อืม
78เสียก็ไปอยู่เลขสามตัวท้ายมีอยู่
อ่า
แม่นยังบ่ตรวจอยู่หลายอยู่เด้
เจ็ด
คืออาจจะถืออยู่ก็บ่รู้จักดอก
<laughs> เออ
อืม
ผมซื้อ
รู้คิดเพิ่งคิดออก
78 878มันออกเนาะ
ครับผม
มันมีเลขท้ายสามตัวที่ค่ะเสีย
มันก็ แม่น
อืม
จะว่าอยากให้ FC เพิ่นถือคือหยังเนี่ย ผมยังคือฝันขี้ร้ายแท้ซั่นดอกว่าว่ามันคักอยู่เลยจะมาบอกเพิ่น
ใกล้
เออ
เนาะ
กับเก่าดิค่ะใกล้
ใกล้เก่าอยู่แต่ว่า
<laughs>
ตีบ่ถือมันตีมือไปลูบเบิ่ง
เมื่อ เมื่อไปรวบ
อืม
ผมก็ว่าผมบ่เอาใครแต่ผมไปลูบของมันนั่นนะ
อื ม
อืม
ผมก็ไปมักเกียรหลายผมมัน หั่งละเกียรหน่วยเนาะ
อื
เนี่ย
แม่นบ่ล่ะผมเลยมั่นใจเกียรเลยได้บางนึงหั่นน่ะ
มครับ
จนกล้าวิ่งพุ่นละไปครับอันว่าผมวิ่งเก่าเนี่ยผมได้ กำไรเยอะ
อืม
ผมซื้อหลาย แล้วเรื่องขาดทุน ก็ยังว่าเนื้อมันไม่มีเงินล้านเนาะมันก็เลยซื้อหลาย
อืมครับผม <laughs> มีทุนแล้วนะเตี้ย
มีทุนเลยใส่หลายบางนึงนะถึงเมียกับฟันได้ป่า
เออ ครับผม
เขาก็ฟันได้ป่างวดบางนึงอ่ะมัน ตั้งหมู่กับฟันได้ป่าแต่มันบ่ถือคือแปลกเลยเนาะ
อืม
อืม
ร่วมไปเป็นเก่าซ้ำแหม่จังซี่นะ
อืม ครับผม
แต่ว่าผมอยากให้ยังไงยังจะหาว่าให้ FC ถือ
อืม
ผมอยากให้มันได้อีหลีครับ ใจจริงผมอยากให้ได้
อ้าว
ก็ฝันดีๆเนาะเสียเนาะ
เขาอยู่ฝันอยู่เมื่อคืนก็บ่ฝันหยังดอก
ฝันเอาดีๆครับผม
เมื่อคืนก็ได้ว่าได้ฝันอยู่
บ่เป็นหยัง
แต่มันจะออกอยู่ดอกเลยเพิ่นว่ามันจะออกอยู่ดอกว่านี่ก็ได้เอา
<laughs>
ออกบ่
ไม้แก้ไม้
มันสิออกอยู่มันบ่ค่ะวันที่ 10เสีย
ออกครับออก
อืม
บอกว่าออก
เออ
อืม
อยู่ค่ะท่านผู้ชม
มีความหวังมีความหวังอยู่
อ่า
เออออกแน่นอนแต่ซื้อให้มันถือกันเด้อ
อืม
มันเป็นปัญหาตรงนี้
<laughs>
เออมันเป็นว่าเจ้าของสิซื้อบ่ถือนี่ล่ะ
ละ
เออ
ไอ้ซื้อให้มันถือ
เออ เออ
เพราะว่า เขาว่ามันสิออกอยู่เพราะเขาบ่หยุดดอกเลขเขายืนยันมาแล้วออกแน่นอนว่านี่
โอ้ครับผม
โอ
ก็ได้ครับ
้ค่ะ
โอ้
แล้วเขียนให้มันถือเด้อ
เอาสิเขียนมันถือบ่เต
เขียนให้มันถือ
<laughs>
ให้มันได้หลายๆให้มันถือเลขสามตัวมันก็เยอะเนาะ
ครับผม
เอออยากให้มันถือคือหยังเนี่ย แต่ว่า FC ผู้ใดถือก็ดีใจนำเนาะผู้ใดบ่ถือเขาก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับผม อืม
งวดนี้ต้อง เอาให้มันได้ เอาไหม
อืม
ความฝันเจ้าของก็มันหลายสำนักเนาะคือว่า
ครับผม
อยากให้ ความฝันเจ้าของนี่ก็ซื้อไว้โลดของเจ้าของก็ได้ครับ
เออมั่นใจเนาะยามใดมันก็ได้เด้เนาะเสียเนาะ
เออ ยามมันได้มันก็คือออกง่ายๆนี่
อืม
อืม
หนึ่ง ออกมาถือรถทั้งงวดแล้วเนาะ
อืม
คือ 40ผมน่ะ
<laughs>
แม่น
ครับ
ออกทั้
ออกคักออกมา
ผม
งออกคักออกแน่อึ้ง
ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวตรงอีกโอ้
อืม
ย
แต่ว่าอยากให้ FC เพิ่นจังได๋จะสิหาว่าตัวดีๆมาให้เพิ่นได้หั่นดอก
ครับผม
อ้าวค่ะเนาะ
เสียได้อัน95มันบ่เสียว่าหั่น
ได้95 ครับ
โอ้เลข
เลขแม่คู่
ปูนี่เนาะ
ครับ
โอ้เลข
เลขปูก็มาคู่หวนนี่แหละเพิ่นว่า65 65เพราะว่าเลข6กับเลข9ผมบ่มัก6กันนะผมมัก 9เออ 789
อืม
โอ้มันใกล้กัน
เออหรือว่า
อืม
กับเลขสีเสียซื้อ
เออผมได้เอาตัวนี้มาจับของผมมาใส่ผมได้ถือซื่อ
อืม
อื มเป็นตัวกันเพิ่น
ๆถือก็บ่ได้ทุนหยังดอกครับบ่ได้ทุนหยังดอกจังซี่นะ
ครับผม
ตั้งแต่ รถปูเททองเพิ่นยังว่าให้ 10 15วงกลมไปเพิ่นยังบ่เอาเด้ผมบ่มัก
15
<laughs> เพิ่นเน้นให้ปานนั้นเตี้ย
ดอก ผมบ่มักเลยเด้
เออ วงกลมให้เตี้ย
เออเพิ่นวงกลมให้พร้อมเนาะ
งวดที่สามแล้วครับปูเททองเลย
เสียก็แคปไปพร้อมเรียบร้อยบ่
เออ <laughs>
<laughs>
โอ้
ปูเททองเพิ่นให้งวดที่สามแล้วครับอืม
เออมันแม่นเนาะ 70แล้วก็มา 19แล้วก็
ครับ ครับ 15
15
เออ15เพิ่นวงกลมพร้อมเนาะมัน
ครับวงกลมเพิ่นให้เน้น
นั่นล่ะเออ
ครับผม
ก็ช่องมหาเฮงกับเจียบก็ไปหา
อืม เออ
มาให้เพิ่นผู้เพิ่น FC หาแล้วก็เพิ่นอาจสิได้นั่นว่าล่ะ
ครับผม
คิดว่าเพิ่นต้องได้ล่ะเพราะว่า เพิ่นเน้นตัวเดียวเลย19เนาะว่าซั่นเนาะโอ้10 15เนาะ
อืม 15ครับงวด
แต่ผมบ่มัก 1ติ
อืม <laughs> เออแต่เก่ามีเตี้ย
เออผมมักซื้อเลขผมสิซื้อแต่ของผมเป็นหลักนะครับแต่
อืม
อ่า
ผมฝันผมสิเอาผมมั่นใจเฮาต้องคนเฮาต้องมีความมั่นใจเจ้าของ
ครับผม
อืม
เออเฮาต้องซื้อตัวหนักคือผมว่า1 907ผมซื้อตัวหนัก
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืมครับ
907แล้วกัน97ผมซื้อหลายๆน่ะ
อืม
ขึ้นเบิ่ง มันจังถือหลายบาทนี่แหละไม่เข้าสิหมดหลายซ้ำใดแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
มันลงทุนหลายครับ แต่ละงวดเดี๋ยวผมสิเจาะจงเอาสองตัวจังซี่นะ
อืม
ถ้ามาเรียกผมมี7 8 9 0ผมจะตัดเอาถ้าว่าเรียนจะเป็ดกับไก่ผมก็ถือแล้วแม่นบ่ผมบ่
<laughs>
เอาไข่กินแม่ <laughs> ผมอีไล่ลักเก้าลัก
อืม
แปด
อืม
เรียนว่าล่ะ
ครับผม
ไก่ก็คือเก้าเป็ดก็คือแปดผมเอาไล่ลักนี่ผมก็สิถือคักว่าหยัง
อืม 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 อืม
ผมไปว่าเกียร
อืม
ไข่มันมีเกียรหน่วยหั่งละเกียรหน่วยจังซี่นะ ผมเลย มั่นใจว่าเกียรต้องมาจังซี่
เก็บตรงมากนะคะ
มันบ่มาที่บาดนี่มั่นใจละ <laughs>
อืม
โอ้ย
โอ้จังได๋ FC เพิ่นถือเกี่หาจังไดมาให้ถือ
อืม จังฝันไหมเสียจังฝันไหมฝันดีๆก็อย่าลืมฝาก บอก FC
ครับ
FC นำค่ะ FC รออยู่
นำความฝันมาเว้าให้ FC
ผมอยากให้ FC ถือหลายเด้อผม
แบ่งปันนำแน่เนาะครับเนาะ
เออ จักมื้อนี้ต้องถือล่ะ
เพราะว่า
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
<laughs>
เสียให้กำลังใจแล้วค่ะท่านผู้ชม
เออต้องมีสักวันล่ะเนาะ
อ่าครับผมเออ
เออของผมต้องเป๊ะจักงวดหนึงแหละ
เออ
โอ้ค่ะ
ต้องถูกแหละ
เออ
เพราะว่าถ้าคนว่าถือ20 30งวดผมบ่เชื่อดอก
อืม
ผมบ่ขอถือหลายปานนั้นดอกปีนึงผมถือจัก8เที่ยซะไป
<laughs>
มันก็มีเงินแล้วแม่นบ่
เดือนหนึงมันออกสองเทื่อเนาะค่ะเสีย
สองเที่ยมัน 24งวดแม่นบ
เอ่อ
ค่ะ
นั่นล่ะผมก็อยากให้ FC ถือ ปีนึงก็อาจจะ8เที่ยซะไป
อ่า
ก็ได้หลายแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่างวดสิมาก็พิจารณาเบิ่งเด้อ
ถือว่า ครับผม
เออให้เพิ่นได้
อืม อืม
จะไม่ได้ให้เพิ่นถือหลายจังว่า
ครับผมเอา
ถ้าชอบก็ตามยังกับเสียสโลแกนเสีย
เออถ้าชอบ
เออ
เหมือนผมก็ตามถ้าชอบต่างก็ทิ้งไป
อย่าลืมค่ะสโลแกนเสีย
เออ
ให้กำลังใจ FC
เออให้กำลังใจ
เออ
FC นะครับเด้อ
อืม
เออ
เก็บเงินไว้ซื้อใหม่
เนี่ย
เท่านั้นล่ะ มันต้องมีวันของเราสักวันหนึ่งเรื่องสินะครับต้องถูกแน่นอนล่ะครับ
ครับผม เออ
ผมบ่เคยฝันขี้ร้ายปานนี้จักเทีย
อืม
ผมตีเลขพลาดหลายมามันผม7กับ8 อะไรผมเอาเก้าผมถือคักปานหยัง
ครับผม
เออเพราะว่า
อืม
มันหอมหวนกับว่า65 65ผมก็ว่ามันเออมันหกบ่มีมันต้องเป็น95
เออ
95ว่าล่ะ เออซุปถือกันมีหลายอยู่ซุปซื้อเปลี่ยนแม่นบ่ล่ะเขาจะว่าเลข6กับเลข 9มันเป็นเลขตัวเดียวกันจังซี่นะ
<laughs> ครับผม เออ ครับผมอืม
แม่นค่ะเสีย
ผู้ถือก็ถือเยอะถือหลายอยู่
เออ ถือหลายอยู่ครับงวดนี้เขาเจ้าถือหลายอยู่ว่ามัน
เออ เออมหาเฮงก็หาตัวดีมาให้
ตรงๆอืมครับผม
FC ซื้อเนาะเพิ่นก็แล่นหน้าแล่นหลัง
อืม
เออเพิ่นก็มีอยู่ ของปูรถเททองก็อันนั้นเนาะ
อืม ครับ ครับผม
ที่ผมเห็นอ่ะก็
อืม
15ครับปูอิหยังก็
อืม
178บ่พี่
ผู้ 578
เออ578เพิ่นก็ว่าล้อมคอกรถไว้
กับเขาครับ ครับผม
เขาเพิ่นก็ให้51ตัวเนาะ
วิ่งวิ่งวิ่งห้า
ครับผม
เออ
วิ่งล่าง
วิ่ง
วิ่ง 5เออ
ห้า
วิ่ง
แล้วก็
ดู
หา
แม่นแม่น
ปู
วิ่ง
แม่นแม่น
ก็ได้วิ่งล่าง
หา
เออ
ห้าวันนะวงกลมเมืองเกิงอยู่
นั่นล่ะ FC สิได้อยู่ดอกที่นอถ้าติดตามมหาเฮงให้เกียบหมู่นี่เพิ่นก็สิได้อยู่ดอก
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวของผมพลาดแล้ว
อื
<laughs>
ม
เสียใจ
เออ ครับผม
ผมอยากให้มันถืออยากให้ถือด้วยความ จริงใจจากผมล่ะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะหามาให้ดอกงวดหน้า
เออ เอา
เด็ดเด็ดเลยเนาะค่ะเสีย
เด็ดเด็ดจะ
เอองวดว่าเนื้อนะ
แก้ไม่เฮา
มือเลขออกหมู่เขาโทรมาจาก อิหยังก็ อ่างทองอยุธยานะครับ
ค่ะ
อืม
เขาว่ามี5ตัวเดียว
อื
ให้มาตัวเดียว
ม
ให้มาตัวเดียวโอ้ เอากันได้แล้วล่ะเขาว่าสิออก8 5กับ7 5เลยเด้
อืมคือหามาแท้เตี้ย
อื ม
เออเขาก็ได้หลายอยู่หมู่น่ะเขามันบ่เอาทั้งเขาหลาย
อืม ครับ
เก้าน่ะผมเอาอ่อนกว่าหมู่จังซี่นะผมเลยบ่ได้
โอ้
แม่นอยู่เสียก็ว่าเสียนะเก็ดกับแปดเนาะ
เออ 7กับ8 แล้วผมวิ่ง7กับ8อ่ะ
อืม อืม
แต่ว่าก็
ตัวละแสนนะบนน่ะ
แต่ว่าแต้มสูง
แล้วก็แม่นเออมันสูงอีหลีผมก็ว่ามันสิ
มันมาสูงอีหลี
เอ๊ะเหรอเด้อหั่นว่า <laughs>
<laughs>
คิดว่าถ้ามี
อืม
7กับ8เนี่ย FC ผมถือล้านเปอร์เซ็นต์เลยผมว่า
อืม
แม่นว่าล่ะ
ครับผม
ค่ะ
เออเพราะว่าผมมั่นใจหลาย ผมมั่นใจใครเปลี่ยน7หน่วยมันว่า โอ้ยจักเป็นจังได๋
<laughs>
<laughs> เป็นสร้างบ่ เห็นว่าก็มีจัก8จัก7เด้เห็นว่าก็ได้เป็น 9ซ้ำ
อืม อืม
เนาะโอ้นาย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 
อืม
เอาใหม่ได้ FC เด้อ
ครับเอาไม่เอาไม่
เอาใหม่เด้อผมฝันเด็ดๆเราจะมาบอกใหม่
เออ เออฝันดีๆครับผม
เออลองเบิ่งอีกจักงวด เออลองเบิ่งกับผมอีกจักงวดผมว่า เดี๋ยวสิหาแนวมาแก้ให้มันได้อยู่
อ่า
ผมก็ขาดทุนหลายอยู่
เสียไม่ยอม FC ก็ไม่
<laughs> เออ
เออ
ยอมนะคะ
เออ
เออผมก็ขาดทุนเป็นแสนกว่าบาทอยู่ว่านึงนะครับ
เออ อืม
เดี๋ยวก็เป็นหยังดอก มันมีทุนอยู่นึงนะ
เออ ล้านกว่าบาทพุ่นเนาะเอออืม
เออล้านกว่าบาทวันนึงเหลืออยู่ล้านเอ็ดเลยมันลามันนำไป
ลอตเตอรี่มันยังเสี่ยงให้อีกเนาะลอตเตอรี่เพิ่นก็
เออก็เหยียบบ่ถือเลยเด้หั่นน่ะ
อ
อืมื
ม
เราบ่ได้ยินคำมวนว่า65 65น่ะบ่ถือเลยเด้
อืม
เออ
ผมมาส่งมือสุดท้าย
เออ
อืม
แล้วมันนั่นโอ้ย
วันที่16
คือเลขผมน่ะแม่นเพิ่นว่ามาตัวไหนผมก็บ่เอาอะคันบ่ถือกับของผมน่ะ
ครับ อืม
เออสิเก่งมาแต่ไสก็บ่เอาจังซี่นะ
ครับ
แต่ปู่เททองเพิ่นยังบอกผมมื้อเพิ่นว่าเปิดเรียนที่เรียนบ่
อืม
เสียปู่ฝันได้ว่าเขามาเททองบ้านหอมหวน
อืม
ทะเบียนรถแดงที่คือ
ครับครับผม
170ผมก็บ่เอาเลย
<laughs>
งวดวันนึงก็ฝันว่านกบินข้ามรถไป
เออ
อืมอะไรนะ
ผมก็บ่มักแต่ว่าเมียผมยังฝันได้ซื่อๆผมยังถึง 1991
เออ
ปู่มันก็ว่า19 119เนาะ
ครับผม
ผมก็ยังบ่เอานำเพิ่นอยู่ผมเอายังอีคือหยังแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> มันบ่ถึงตัวหนักของผมจักเที่ย
อื ม
คือวันนี้ผมก็ฝันจังซี่บัดนี้เมียผมก็มาฝันได้ปลาแม่นบ่ได้คั่วปลาได้เกียรแต่ว่าเกียรผมว่าคือกันเหรียญหามันแม่นอีหลี
เออเกล็ดเกล็ดใหญ่ๆติคือเงินเหรียญหาติ
ผมก็ว่า
โอ้เรียนใหญ่
โอ้ยออกมาแล้วจังตีเป็นเนาะผมว่า
เออใช่
<laughs>
ผมบอกก่อนนะครับเบิ่งเลย
ต้องดูออก แมนอยู่ในคลิปมีค่ะ
เออ
เงิน
เออ
เงินเก็ตปลาตัวใหญ่
เมีย คั่วเกียรปลาซ้ำเหรียญหาผมว่า
เออ
อืม
เราว่าซ้ำเหรียญหาว่ะ
แมนแอดมินคิดออกแล้วค่ะท่านผู้ชมย้อนไปดูคลิปเสี่ยจวนได้เลยค่ะ
เออ
อืม
ล่ะเพราะว่า ผมไปยังมาปึกแท้ซั่นดอกผมก็สิได้เกียรหากับ85เนาะ สั่งบ่ว่าได้คั่วไก่ซับมีเกียรติซั่นแท้เนาะแม่นบ่
<laughs>
คั่วไก่มีเกียรติมันคือสิเป็นแต่แปลกเนาะ เกียรติซ้ำก็เหรียญหาก็อยู่บ่95ก็อยู่บ่
รอใหม่ค่ะรอใหม่ค่ะ
เราเอาใหม่เด้อ
เออ
ผมก็ว่าฝันกับไข่แดงอยู่ดอกแต่ว่าตีบ่ถือซื่อๆเนาะ
ครับผม
ว่า
ว่าเอามือไปลูบก็มีอะไรนะ
อืม
อืม
แมวมันบินหนีเป็ดกับไก่
อืม
อืม
มือก็ตีผมบ่ตีมือเป็นห้านิ้วจังซี่นะ ตีเป็น5นิ้วมันก็เป๊ะโลดแล้วแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยเปย์เลยนะพี่ตาไก่เก่าอยู่ไหนทั้งนั้นเนาะ
ไก่เก้าแปด8
อืม
9 5 8 5จังซี่เนาะ
78 มันผัดไปอยู่เลขสามตัวไทยรางวัล
ครับ อืม
เรียกว่าไข่มันขึ้นหลายแท้ผมมันถือแม่นอยู่เด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
878มันออกเนาะ
สามตัวไทยนะคะ
3ตัวท้าย
อืม
ยังว่าผม ไข่เป็ดแม่นบ่ อันละ7หน่วยจังซี่นะผมว่า878ลอตเตอรี่บ่ได้ตรวจอยู่มันก็หลายอยู่คือมันสิถูกอยู่บุ
ครับ
เออ
เดี๋ยวมันถูกจังเอามาให้
อืม
ชี้แจงให้ FC เพิ่นฟัง
ครับผมครับผมครับ
หรือสิมีรางวัลอื่นมาอีกอยู่บุก็บ่รู้จักมันหลายใบเนาะลอตเตอรี่
อืม อืม
ซุมยักเยียดก็มียักเยียดเอาให้นำจังซี่นะให้ซื้อซอยจังซี่นะครับหรือมันสิถูกก็บ่รู้จักจังซี่นะครับ
เอ้ย เออ ยัดเยียด
เออ
อืม
ให้ FC เก็บกันไว้เด้อ
เออ
อืม
งวดหน้าทดสอบใหม่เนาะ
ถ้าชอบก็
ทดสอบ
เออ
ถ้าชอบก็ตาม
เออ
ถ้าไม่ชอบก็ทิ้งไป
เออครับผม
เอาค่ะ
สโลแกนเนาะ
เออก็ล่าเสียเพิ่น
ว่าจะออกอัลบั้มชุดที่2นี่สิได้ออกบ่ฮะนี่มันคือบ่ถูก
ออกคือเก่าแล้วค่ะเสีย
เนาะ
FC หลายเนาะ
อย่าว่ากันเด้อ
โอ้
FC เด้อผมอยากให้ถึงอีหลี FC ทุกคน ว่าจะออกอัลบั้มชุดพิเศษอัลบั้มชุดพิเศษให้
อืม
วันนึงโอ้ยว่าจะให้เป็นของขวัญเรียกว่าเป็นจังบุญสำเนาะ
อืม
คือเป็นจังซั่น
อื
เอาอัลบั้มชุดที่สอง
ม
รอ
ก็ได้ค่ะ
อืม
อัลบั้มชุดที่2เนาะเอาจังซั่นเนาะ
เออครับผม
รอติดตามอัลบั้มชุดที่สองของเสียค่ะท่านผู้ชม
อืมครับ
<laughs> ยังไงเพิ่นได้หลายจังว่า จะได้ฝันแม่นๆแล้วบอกเพิ่นอีก
อืม อืม
จังซี่นะครับ
ครับ
เอาจังซั่นล่ะเนาะ
เอาครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณแนวทางจากเสี่ยจวนเนาะครับเนาะอ่าติดตามไว้ครับ
ค่ะ
ครับ
ติดตามไว้
ได้เป็น FC เพิ่นก็ห้ามพลาดค่ะ
เออ เสีย
ห้ามพลาดเด้อหามันมีช็อตเด็ดๆให้จักเที่ยหนึ่งจังซี่
เออ
ค่ะ
เนาะ
เอาครับผมครับ
ขอบคุณ FC
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ด้วยคร
ค่
หลายๆครับ
ับ
ะค่ะ
ขอบคุณ
ร่ำรวยนะครับร่ำรวยร่ำรวย
ครับผม
สาธุค่ะ
ครับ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 
เออ
โอ้